สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ วันนี้คุณครูแอนมีคำคล้องจองใหม่มาฝากเด็กๆด้วยละค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองพูดตามนะ แม่ตื่นแต่เช้า เข้าครัวเจียวไข่ ลูกน้อยถูกใจ ได้กินของดี เดี๋ยวพูดตามใหม่อีกรอบนึงนะคะ แม่ตื่นแต่เช้า เข้าครัวเจียวไข่ ลูกน้อยถูกใจ ได้กินของดี เป็นยังไงคะคำคล้องจองนี้พูดถึงใครนะคะ พูดถึงคุณแม่เราใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับวันแม่แห่งชาตินะคะซึ่งที่ผ่านมาเด็กๆก็ได้รู้แล้วว่า ความสำคัญของวันแม่เป็นอย่างไรในวันแม่นั้นพูดถึงใครบ้างนะคะ แล้วก็มีกิจกรรม หรือว่าพิธีการอย่างไรพิธีการอะไรที่คนไทยเขาทำกันนะคะในวันแม่แห่งชาตินี้นะคะสำหรับวันนี้ครูแอนจะชวนเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจค่ะพระราชกรณียกิจของ ใครนะพระบรมชนนีพันปีหลวงนั่นเองนะคะ พระราชกรณียกิจก็คือสิ่งที่พระองค์ทำงานที่พระองค์สร้าง หรือสิ่งที่พระองค์บอกพระองค์พูดนะคะที่เด่นๆเลยที่ทำให้กับ ทุกคนหรือว่าทำให้กับประชาชนชาวไทยนะคะก็คือศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะคะอันนี้คือ เขาทำอะไรบ้างในนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนี่ยก็คือเป็นการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะคะหลังจากที่ ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเนาะหลังจากที่ทำไร่ทำนาหรือเสร็จจากงานแล้วก็อาจจะว่างงานไม่มีงานทำพระองค์ก็ทรงคิด ก่อตั้งศูนย์ศิลปาชีพบางไทรขึ้นมานะคะเพื่อให้ทุกคนได้ประกอบอาชีพมีรายได้เพิ่มนะคะส่วนด้านสาธารณสุข พระองค์ก็มีพระราชทานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะลูก หน่วยแพทย์เคลื่อนที่นี้ก็คือให้แพทย์พยาบาลออกไปรักษาหรือว่าออกไปตรวจโรคให้กับประชาชนที่อยู่ห่างไกลนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมอนุรักษ์ธรรมชาติพระองค์ก็ทรงคิดโครงการป่ารักน้ำ โครงการอนุรักษ์แล้วก็ขยายพันธุ์เต่าทะเลนะคะหรือแม้กระทั่งโครงการ ปลูกป่าเสริมธรรมชาติอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ พระองค์ทรงคิดค้นขึ้นมาให้คนไทยช่วยกัน ทำนะคะให้คนไทยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นมีความเป็นที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะเดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปดูว่า ในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนั้นเขาทำอะไรกันบ้างเดี๋ยวเด็กๆตามไปดูนะคะ ค่ะเด็กๆ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราตามไปดูกันเลยค่ะ ในศูนย์ศิลปาชีพบางไทรเนี่ยนะคะ ก็มีอาชีพหรือว่ามีกิจกรรม หรือมีงานต่างๆมากมายนะคะ อย่างเช่น การ ประดิษฐ์ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยพืช ก็จะมีพวก ประดิษฐ์กระเป๋าหรือว่าประดิษฐ์กล่องสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ เพื่อมาวางจำหน่ายนะคะ เป็นการเสริม รายได้อีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็การแกะสลักเครื่องเงินนะคะ เป็นงานศิลปะหรือว่าเป็นหัตถกรรมฝีมือที่คนไทยทำแสดงออกถึง ความมีวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ แกะสลักสวยงาม แกะสลักสิ่งของ แกะสลัก สร้อยเครื่องเงิน หรือว่ากำไลข้อมืออะไรอย่างนี้นะคะ อย่างสวยมากเลยนะคะเด็กๆ สามารถส่งขายในต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานนะคะ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเราอุดมสมบูรณ์ไปด้วย พืช อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ที่สามารถนำมาจักสานเป็นสิ่งของเครื่องใช้ได้นะคะ มากมายไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีการทำตุ๊กตานะคะ การทำตุ๊กตานี่ก็จะมีตุ๊กตาได้หลายแบบเลยค่ะ ทั้งของโชว์ของเล่นนะคะ อย่างสวยงามนะคะ นี่คือฝีมือคนไทยล้วนๆเลยนะคะ ส่งออกขายมีรายได้อีกต่างหากนะคะ หรือจะเป็นการประดิษฐ์ดอกไม้นะคะ ก็นำมาจากวัสดุเหลือใช้หรือแม้แต่วัสดุที่มาจากธรรมชาติหรือวัสดุต่างๆที่นำมาแปรรูปเป็นดอกไม้ที่แสนสวยนะคะ สามารถนำไปประดับตกแต่งในงานต่างๆได้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการทอผ้า นะคะ การทำผ้ามัดหมี่หรือการย้อมผ้านะคะ ซึ่งจะเห็นว่า ทั้งในอดีตที่ผ่านมาและปัจจุบันนี้มีการรณรงค์ให้แต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนะคะ ซึ่ง พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ย พระองค์ทรง ให้คนไทยได้ตระหนักถึงการใช้ ผ้าหรือว่าการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยนะคะ เป็นการแสดงให้ประเทศอื่นได้เห็นว่าเรามีการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยของเรานะคะ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าพวกเราได้มีโอกาสมาโรงเรียน ในทุกวันศุกร์เราก็จะแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยสวยๆใช่ไหมคะ คุณครูก็เช่นกันทุกวันศุกร์ครูก็จะแต่งกายด้วยผ้าถุงผ้าซิ่นนะคะ ด้วยชุดผ้าไทยเป็นการสืบทอดหรือว่าอนุรักษ์การแต่งกายแบบไทยๆด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ครูแอนขอพอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ให้เด็กๆได้รู้ว่า ในพระราชกรณียกิจของพระองค์นั้นนะคะมีมากมายต่างหลากหลายอย่างเลยนะคะ ที่พระองค์ทรงทำเพื่อคนไทย ช่วยเหลือให้คนไทยมีรายได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ